เจมส์ธีรดนย์ทุ่มสุดตัวลดน้ำหนักจนเห็นกระดูกรับบทโค้ชเอก เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงคนไทยที่ได้ไปร่วมแสดงภาพยนตร์ระดับฮอลลีวูดเรื่อง thirteen Life หรือชื่อไทย สิบสาม ชีวิตสำหรับนักแสดงหนุ่มมากความสามารถเจมส์ธีรดนย์งานนี้เจ้าตัวยอมทุ่มสุดตัวในการลดน้ำหนักเพื่อมารับบทเป็นโค้ชเอกในหนังเรื่องดังกล่าว ล่าสุดเจมส์ได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองที่ผอมจนเห็นกระดูกพร้อมเล่าการลดน้ำหนักและเพิ่มน้ำหนักระหว่างที่ถ่ายทำ thirteen Life ว่า ความสนุกสำหรับผมเองในการแสดงคือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องลดและเพิ่มน้ำหนักในระหว่างการถ่ายทำเริ่มจากหนัก ห้าสิบสี่ ลดไปเหลือ สี่สิบเจ็ด แล้วเพิ่มกลับมาเป็น ห้าสิบสี่ อีกครั้งพร้อมฟิตเนสในช่วงประมาณเดือนครึ่งวันนี้เลยอยากจะมาแชร์และหวังว่าที่ลดและเพิ่มจะเห็นความแตกต่างกันบ้างนะครับ งานนี้ก็มีเหล่าเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับที่เข้าไปชื่นชมในความทุ่มเทของเจ้าตัวกันอย่างมากมายค่ะ